ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
มื้อนี้บ้านเฮาเหล่าล้อ มาไล่ ไข่มุกโกโก้ไทย มาซื้อหมากฮุง พันฮอลแลนด์ครับแขกดำแขกนวลครับหมากฮุงสุกครับไปกินครับ บ้านเฮาเหล่าล้อมา ไล่นี่ครับมาซื้อหมากฮุงสุกไปกินครับ นี่เขาเอิ้นว่าไล่ไข่มุกโกโก้ไทยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับหมากฮุงเต็มสวนครับสวนมะฮุงไร่มะฮุงเต็มอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับกับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ ครับมา ฝนตกมันก็เศร้าไหมครับดินก็เลยเปียกเลยเมียกอยู่ครับ ตามไปเบิ่งครับมาไปเบิ่งน้ำกันครับ เบิกคันไล่มะละกอสวนมะละกอครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับไปซื้อมาซื้อมาหุงสุกไปกินครับ เป็นยังไงครับเห็นบ่ครับนี่ เดี๋ยวไปครับมีแต่ ต้นมะฮุงครับ มีแต่ต้นมะฮุงหลายคักหลายแหน่ครับต้นมะฮุง ไล่มะละกอพันฮอลแลนด์ครับแขกดำแขกนวลครับ อยากไปมันใกล้ๆน้ำกันครับ มาซื้อมะฮุงไปกินครับ อย่าไปเบิ่งน้ำกันครับว่ามะฮุงมันเป็นจังไดครับ ไปเบิ่ง นี่ครับ มะฮุงครับมะฮุงสุกครับซื้อไปกิน นี่ต้นมันครับนี่หน่วยสุกครับนี่ ที่เห็นอยู่นี่หน่วยสุกครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นอื่นครับ สุกเต็มต้นด้วยครับมะฮุงครับ หลายคักครับ บ้านเราเรามาซื้อมะฮุงไปกินนี่นี่ก็มีครับเต็มต้นนี่ก็หน่วยนี่ก็สุกนี่นั่นนี่สุกแล้วครับนี่เห็นบ่ครับนี่ ต้นมันนี่ครับสุกแล้วครับเหลืองเออเออเดี๋ยวครับนี่ เห็นบ่ครับเดี๋ยวไปใกล้ๆมีแต่ ต้นมะฮุงครับ มะฮุงหลายครับครับสุกแล้วครับสุกเต็มต้นด้วยครับน้ำต้นสุกก็มีครับ ไปเบิ่งน้ำกันดีครับมาครับ บ้านเราเรามาซื้อมะฮุงไปกินครับมะฮุงสุกครับนี่ นี่ครับสุกแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ปลูกมะฮุงแซมด้วยต้นตะไคร้หรือต้นหัวสิงไคร้ครับเห็นบ่ครับนี่ อยู่ใต้ต้นมะฮุงครับนี่ ใต้ต้นมะฮุงครับ ปลูกเป็นสวนเกษตรผสมผสานครับ ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างครับมะฮุงก็ได้ขาย ต้นตะไคร้หรือต้นหัวสิงไคร้ก็ได้ขายครับ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ วิถีชีวิตของความพอเพียงครับ ปลูกทุกอย่างกินกินกินทุกอย่างที่ปลูก เหลือจากกินก็ขายครับ นี่ เบิ่งน้ำกันครับ อุดมสมบูรณ์ครับ เบิ่งไร่ครับไร่ไข่มุกโกโก้ ไทยครับ อยู่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับมารอมาซื้อมาหุงไปกินครับก็เลยมาเบิ่งน้ำครับวิธีความพอเพียงของชาวไร่ครับ สุดยอดลีเลยครับ ปลูกมะฮุงบักหลายครับเป็นพันต้นละครับ เห็นนะเห็นบ่ครับ มะฮุงกับต้นบ่สูง แต่ไว้ดกคักครับ ฝนมันก็ตกตกก็แล้วเมื่อคืนก็เลยชุ่มฉ่ำนิดนึงครับ ดินก็ เป็นดินเหนียว เหยียบลงไปก็ติดน้ำเกิบครับ เบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกันครับ แม่ครับติดตามชมกันกันครับธรรมชาติครับ สวนเกษตรครับ ปลูกมะละกอวางวงสุกขายครับ ที่เห็น มันก็ปลูกแล้วครับ ว่าท่านได้เห็นผล เกษตรกรก็มาเฮ็ดงานเรียนอย่างไว้อยู่ในสวนครับ วิธีความเป็นอยู่แบบมีความสุข อีกอย่างหนึ่งครับ อะไรเป็นตาอ่อนซ่อนบ่ครับมะม่วง ลายมะม่วงครับอันนี้เป็นพันธุ์แก่ดำสงสัยพันธุ์แก่ดำครับเป็นมะม่วงสำหรับใส่ตำครับเอาไปเป็นส้มตำครับ นี่ครับต้นนี้ดกครับดกเนี่ยครับเห็นบ่ครับนี่ แต่ละต้นมีแต่ต้นดกๆครับเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันดีครับแต่ละต้นมีแต่ต้นดกๆมะม่วงเป็นตาอ่อนซ่อนดีเลยครับ ผู้ใดสนใจครับ นี่ครับเห็นบ่ครับต้นนี้กระดกครับมีต้นไว้ต้นดกๆเลย เอามือยังกระดกขักดกแน่แท้ครับ เบิ่งน้ำกันครับต้นมะม่วงต้นไว้ดกๆนะครับตามครับมาเบิ่งกับบ้านฮอลอครับ นี่ครับนี่ต้นมะม่วงได้ครับนี่ เขาเรียกว่ามันนี่มะม่วงพันธุ์กันครับ ไปตามเฮ็ดส้มตำไปนะครับ เบิ่งต้นใดกระดกต้นนั้นครับต้นไว้ดกๆครับ เห็นบ่ครับมันเป็นต้นมีต้นไหลมะม่วงครับส่วนมะม่วงต้นมะม่วงครับ เต็มดูครับนี่นี่เมื่อเบื้องต้นนี่คือครับนี่ มีต้นไม้ ต้นดกๆครับต้นไหนก็ตอนซ้อนต้นนั่นครับ มะม่วงครับ มาซื้อมะม่วงพันธุ์ไปกินก็เลยมาเบิง มะม่วงพวกนี้เจ้าของสวนบอกว่าใส่สำหรับ ตำครับเอาไปเฮ็ดส้มตำ ครับนี่ มะม่วงเอาไปเฮ็ดส้มตำครับนี่พวกนี้ครับ ไว้มันมะม่วงกินไว้สุกเป็นมะม่วงจะได้กินส้มเอาไปตำส้มตำกินเพื่อนะครับ นี่ครับ ต้นโกโก้ครับผู้ใดบ่เคยเห็นครับมาเบิ่งครับ ต้นโกโก้ นี่หน่วยโกโก้ครับนี่ ให้เห็นครับ ตอนแรกนึกว่าต้นกระท้อนบ่แม่นครับเป็นต้นโกโก้ครับ นี่ครับมาเบิ่งครับนำกันครับ ต้นโกโก้ครับ มาเบิ่งหน่วยสุกนำกันครับมาหันเบิ่งหน่วยดิบแล้วนี่ครับ โกโก้สุกแล้วครับ นี่หน่วยสุกครับ เบิ่งหน่วยโกโก้นำกันครับ สมกับซื้อไร่ครับไร่ไข่มุกโกโก้ไทยนี่ครับนี่หน่วยโกโก้ครับคุณครับนี่ก็เป็นสวนโกโก้ครับ เบิ่งนำกันครับมาเบิ่งนำกันครับ โกโก้ครับนี่ก็ ต้นนี้ก็สุกแล้วครับนี่ ไม่สุกแล้ว ก็อยู่ปลายยอดนวลครับ ดกครับมะม่วงดกครับ นี่มะม่วงโกโก้ครับ